สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราจะมาเปิดตัวละครใหม่อย่างอาโท เจ้าหญิงพยากรณ์ผู้ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูเลือด แถมยังมีสถานะใบ้มาดูกันว่าตัวใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง cast เกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง cast เกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdrachronicle เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเลยนะ ตอนนี้ก็คือมันมีตัวละครใหม่เข้ามาหลากหลายมากเนี่ยครับล่าสุดผมก็เพิ่งสุ่มอันนี้ไปนะไอตัวเนี้ยโนอานะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดนี่เทพธิดาพยากรณ์นะครับอาร์โทรนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง cast เกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาด70,000นี้ก็จะ1ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็น One Punch Man RoV สามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ วันนี้เราจะมาเปิดอาร์โทนะครับแต่ว่าถ้ารูบี้ผมเหลือเนี่ยผมอาจจะเปิดเมอร์ฟี่ด้วยนะตอนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะแล้วก็มีตัวนี้อีกไปไงสเตฟานี่นะครับมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าตัวเนี้ยผมเปิดไปแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้นะคือว่าหลุด rate ด้วยนะล้างตู้แล้วก็หลุด rate นะครับ วันนี้ผมก็เลยขอนะครับอาโทนะอย่าล้างตู้แล้วก็อย่าหลุด rate นะครับมาดูกันว่าผมจะล้างตู้หรือเปล่าไปที่10ใบแรกก่อนเลยนะครับฟึบมาโอ้โหมาถึงก็เกลือนะ <laughs> สีขาวแบบนี้คือว่าเกลือแน่นอนนะครับกดข้ามไปเลยฟึบโอ้โหได้2ดาวมาแค่ตัวเดียวนะให้ตายแต่ว่าได้เศษบานาน่าอยู่โอเคนะถือว่าโอเคนะเอาแบบไปปั้นได้นะเพราะว่ามานาน่าเป็นตัวแจกฟรีนะไปปั้นแล้วก็ดันพวกเชื่อมโยงได้โบ ขาวโพลนเหมือนกันเนี่ยครับ <laughs> ขาวโพลนเหมือนกันเนี่ยดังนั้นกดข้ามไปเลยโอ้โห2ดาวได้แค่ตัวเดียวนะข้ามต่อครั้งที่3ต้องมาแล้วจังหวะนี้ฟึบเราจะวาดดาวเนี่ยครับที่ นาฬิกาโอ้โห ดาวก็ไม่ช่วยอะไรตาหน้าต้องวาดหัวใจ <laughs> ตาหน้าต้องวาดหัวใจเนี่ยโอ้โหรอบนี้ได้2ดาวมา2ตัวนะถือว่าโอเคนะครับกดข้ามไปนะครับรอบที่4แล้วนะรอบที่4แล้วนะฟึบเดี๋ยวรอบนี้ผมจะวาดหัวใจนะฟึบโอเควาดหัวใจมาดูว่าได้ไหม ทั้งดาวทั้งหัวใจนะไม่ได้ช่วยอะไรนะสงสัยผมต้องวาดล่มแบบ Squid Game นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองวาดล่มดูนะอ่ะได้2ดาวมา2ตัวนะครับรอบนี้รอบที่5แล้วนะเราจะวาดล่มนะฟึบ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 โอ้โหล่มออกไงเป็นไงวาดล่มวาดล่มบอกแล้วต้องวาดล่มนะแบบ Squid Game นี่เป็นไงตัวแรกนะ ตัวแรกของเราได้ไหมอาโทไหม โซเฟียได้ไงวะ เฮ้ยตัวนี้มัน4ดาวแล้ว โอ้โห โอ้หลุด rate ไอ้ ไม่รู้จะพูดไงหลุด rate เฉยโหตั้งแต่ไอ้นี่ละไอโนอาละอันนี้ก็อาโทก็หลุด rate นะผมโคตรเซ็งเลยทุกคน แล้วผมก็ กดจนกว่าเพชรผมจะหมดอ่ะแล้วผมจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อาโทถ้าไม่ได้ผมก็เซ็งแล้วผมว่าผมจะเลิกเล่นละหลังๆแรกๆก็ดวงดีหรอกหลังๆเริ่มหลุด rate นะสำหรับเกมนี้นะผมไม่ไหวจริงๆนะพอจะหาเพชรหา ruby มาเปิดได้แต่ตัวนี้ลำบากลำบนมากนะแล้วมาหลุด rate แบบนี้โอ้โหชีวิตจะบ้านะครับ อ๋อ มาลุ้นตัวนี้นะว่า ใช่อาโทที่ผมตามหาไหมถ้าไม่ใช่อาโทนะผมเลิกละ นี่ไงข้ามองเห็นโชคชะตาแล้วอนาคตไม่มองเห็นตั้งแต่แรกว่าเมื่อออกโซเฟียทำไมก่อน ได้มาแล้วนี่ครับตอนนี้ตัวละครใหม่ของเราเนี่ยอาร์โทรนเนี่ยตัวนี้ดีนะคือว่ามีความสามารถฟื้นฟูหมู่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูความสามารถของเจ้าอาร์โทรกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้นะฟึบ มาอาร์โทรเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเส้นทางก่อนนะเป็นตัวละครใหม่ของผมนั่นเองนะไม่นี่ขายอีกตัวหนึ่งนะเห็นปะ ขายอีกตัวหนึ่งแต่ว่า นั่นแหละกะว่าจะเก็บเพชรไปเปิดตัวใหม่แล้ว หมดละ หมดแล้วชีวิตไม่เหลืออะไรทั้งนั้นนะครับอาร์โทรเนี่ยตอนนี้ก็มาดูส่วนของ skill กันบ้างนะครับ Fate Card เนี่ยคือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแบบเลือกได้นะแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะลดพลังโจมตี 30% เวลา2 turn เนี่ยแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะรับความเสียหายโจมตีเพิ่มขึ้น 30% เวลา2 turn นะเลือกได้2อย่างนะแล้วก็ Crossroad of Fate นะก็คือจะโจมตีศัตรูแนวนอนทั้งหมดเนี่ยมีโอกาส 75% นะครับที่จะใบ้ศัตรู2 turn นะครับแล้วก็ Future Foam นะคือจะฟื้นฟูเลือดนะครับ 70% นะให้กับ ฝั่งเราเนี่ยฮิวเลือดให้กับฝั่งเรา 70% เนี่ยแล้วก็ได้รับสถานะ Steel Body ด้วยนะแล้วก็ล้าง debuff หนึ่งอย่างนะในส่วนของเจ้าอาร์โทรนะเดี๋ยวผมขออนุญาตยัดเลเวลก่อนฟึบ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 โอเคมาโบเท่าไหนเท่านั้นนะได้อัพแค่ไหนแค่นั้นนะคือไม่ต้องเอาสุดมากหรอกเดี๋ยวมันโหดเกินนะเดี๋ยวคลิปไม่ยาวไป <laughs> เดี๋ยวคลิปไม่ยาวไปไม่ใช่เอ้าอันนี้หมดโหลืมไม่น่าไปยัด กิวหมดเลยให้ตายสิ ขอสัก3อันพอเดี๋ยวเพชรหมดเดี๋ยวไม่มีเปิดตัวใหม่กับเขาอีก เปิดมาก็ได้แต่ ตัวเกลือเฮ้ย เซ็งเซ็งนะทุกคนเอาจริงอะผมเซ็งนะเว้ยแบบว่า เกมอะ มันก็หาเพชรลำบากอยู่แล้วนะกว่าจะ ได้แบบเพชรมาการันตีสักตัวหนึ่งอะ10,000เพชรเนี่ยหายากนะเว้ยประมาณเดือน2เดือนอะ10,000เพชรนี่หายากนะประมาณเดือน2เดือนอะเสร็จปุ๊บโอ้โหมาออกตัวแบบ ตัวหลุด rate อะเข้าใจอารมณ์ปะตัวหลุด rate พอเราเอามาเล่นเงี้ยปุ๊บ ห่วยแตก เปลืองเพชรเนี่ยครับเปลืองเพชรมาโดนการันตีเสร็จปุ๊บออกตัวอื่นอีกหลุด rate อีกแทนที่เราได้เอาเพชรไปเล่นตัวใหม่ๆนะ แล้วมาโอ้โหอย่างงี้ผมโคตรเซ็งเลยเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มหลังๆเริ่มจะไม่ค่อยอยากเล่นแล้วอันนี้เรื่องจริงนะ คือแบบว่าเล่นบ้างไม่เล่นบ้างไม่เหมือนแบบพวกวันพันแมนเนี้ยมันยังแบบ มันยังเรารู้ว่าการันตีมันอยู่ตรงไหน อันนี้เราก็รู้นะว่าการันตีมันอยู่ตรงไหน แต่ประเด็นเคยการันตีที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่เราเปิดทั้งหมดไงไอเกมเนี่ยมันหลุด rate ไปเป็นตัวอื่นได้ไงแต่วันพันแมนเนี่ยผมรู้นะว่าเกลือมันเกลือยังไงนะเกลือก็คือเกลือ แต่สุดท้ายนะครับมันก็ได้ตัวละครหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเองนะแต่เพียงแต่เกมเนี่ย มันหลุด rate ไปไกลเลยบางทีมันอาจจะออกตัวอื่นนะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ไปก่อนนะปุ๊บแล้วได้เวลาที่เราจะมา test กันนะตอนนี้อาร์โทรของผมเนี่ยฟืบมา ขออนุญาตเนี่ยขออนุญาตไปเอาด่านแบบด่านกิจกรรมแล้วกันนะอ่ะกดผจญภัยมานะฟึบแล้วก็มาที่มลพิษแพร่กระจายเนี่ยครับแล้วก็มาตรงนี้ฟืบโอเค แล้วก็ไปลุยกับบอสนะครับ Red Flower เนี่ยฟึบกดบอสเข้ามา แล้วกดบอส5ดาวสุดท้ายให้บอส3ดาวสุดท้ายนะครับแล้วก็กดเลือกทีมฟืบแล้วก็ได้เวลาเนี่ยครับผมจะดึงอาร์โทรเข้ามาอ่ะแทนยูสนาไปเลยนี่เป็นตัวลอยฟ้านะกอดอกแล้วนะแต่ตอน4ดาวผมยังไม่เห็นนะจริงๆถ้าผม ไม่เกลือนี่ผมทำ4ดาวให้ดูแล้วนะแต่มันเกลือไงประเด็นอะ <laughs> แต่มันเกลือนะโอเค ตอนนี้รอหล่อเต็มสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะพามา test ตัวละครใหม่ล่าสุดเนี่ยสู้กับบอสนะผมเอา auto ออกก่อนฟืบมา ตอนนี้เอา auto ออกแล้วนะครับโจมตีปกตินะพูดถือว่ารุนแรงอยู่นะปุ๊บกูเห็นว่ามันเหมือนมันปาไพ่นะเหมือนปาไพ่แบบปุ๊บไพ่อวกาศอ่ะ โหอันนี้โจมตีแบบนี้เลยนะ ปุ๊บนี่เป็นไงยิงไพ่ถือว่าแรงนะ อันนี้ก็เป็นบานาน่านะครับ อันนี้เป็นตัวแจกนะเผื่อใครไม่มีนะสามารถมาลองเสี่ยงดูได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาด้วยอ่ะปึ๊บโอเค อันนี้เป็นตัวใหม่ 3 ตัวเลยนะครับ3ตัวนะมีบานาน่านะอันนี้คือโนอาแล้วก็อันนี้คืออาร์โทรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามา test นะครับอ่ะ skill นี้ต่อโบนี่แล้วก็ได้เวลา ulti นะเห็นว่า ulti คือจะเพิ่มเลือดหมู่แล้วก็ Steel Body นะนี่เป็นไงฟื้นฟูหมู่ยกเลิก debuff นะครับแล้วก็โจมตีปกติโบโยนไพ่ไปหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวผมจะเผื่อใครที่ยังไม่ได้เห็นเนี่ย skill ของโนอานะผมก็เอาโนอามาสู้ด้วยอ่ะ ปึ๊บเป็นยิง skill เส้นเหมือนกันเนี่ยอารมณ์เหมือนจะ skill เส้นเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เหลือแค่บอสนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่หวดนะเห็นว่าเราได้ Steel Body ด้วยนะปึ๊บแล้วมันก็หวดมานะครับเราก็ได้ turn ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะตีธรรมดาไปโบโอเคแล้วก็ตีธรรมดาไปโบแล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับ3ตัวใหม่ของเรานะอ่ะเดี๋ยวไปดู ulti ตัวเจ้าบานาน่าเนี่ยเผื่อใครอยากปั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีเนี่ยไปหาเศษมาปั้นได้เลยเนี่ยไม่ต้องห่วงนะปึ๊บแล้วก็ไปอีกหนึ่งทีนะโบอาร์โทนะครับแล้วก็ฟึบเข้าสู่ turn บอสนะมา โบบอสมันก็ buff ไปนะฟืบแล้วเราก็ได้เวลาครับบานาน่าหัวเข้าไปก่อนโบนี่ปากงจักรเข้าไปนะครับติด Chain Shot ด้วยนะ แล้วก็ฟึบเข้าไปหนึ่งทีบากเข้าไปนะครับแล้วก็ได้เวลา ulti ฟื้นฟูเลือดเนี่ยก่อนที่บอสจะตายนะเราต้องรีบฮิวก่อนนะฟืบแล้วก็นี่ครับ buff ให้กับเพื่อนโอเคฟืบมาดูบอสคือตีเราแทบไม่เข้าอ่ะโบเข้ามาคือไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนะโบบาโบบาเข้ามานะครับเราก็ได้เวลาฟืบบานาน่าของเราไป โบแล้วก็ปิดฉากด้วยบานาน่าไปเลยแล้วกันฟืบมาครับปักปักนี่ปากหูเกือบตายแต่ไม่ตายนะโบเรียบร้อย Chain Shot เย่ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนใครนะครับที่อยากได้ตัวละครนะที่แบบว่าทั้งมีสถานะใบนะครับแล้วก็มีฟื้นฟูนะครับแล้วก็มี Steel Body นะตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับอาร์โทนะใครอยากได้ก็ลองมาเปิดกันได้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยผมก็ได้ทำการรีวิวตัวใหม่ให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วเนี่ยต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม